สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีจ้า พบกับพี่อ้วนพาเพลินและสาวแหล่ วันนี้ มีเกมพาสาวแหล่มาเล่นอุ้ยไม่ได้รักกินเนี่ย ถ้า เขาสิเริ่มกันซาวกิ่งโป้งกันหมุนซ้อนไปถือกันใดก็กินอันนั่นแต่ว่าแต่ถือตรงกลางนี่คือ โดนดีดหู โอเคป่ะ เนื้อแล้ว ว้า แหกมาพี่น้อง เฮ้ย สองลูก
อ๋อหลายแท้
อืม
ไม่กินหลายแท้ เป็นลูกวะ
อืม ให้ลูกหน่อย เด้ เอาเลย
เห็นกินเกินเดียวพอ จงไว้ก่อนเพื่อ มันหน่อย
เจ็บปะ
มันได้ถูกดีวะ
กินหมด มาเอา
อืม
มันมาถืออย่างเอาไหม เอาแต่ เอา
ต้องมันตรงๆเห็นปะ
อืม
อืม มังคุด
กินลูกไป
เยอะเกินเด้อพี่น้อง จองใส่เยอะเลย
โอ้ยอย่างนี้ว่ากินหมดนะ
ว่าจงใส่เยอะว่ะ อืม
อ่ะ
อืมอืมอืม
ย้อนออกซ่าพวกเราทางนี่โมกขาดออกซ่า
เดี๋ยวออกดาวอ่ะหนึ่งสองสาม
ออกสิ
หนึ่งสาม
เออไอ้เขียเนี่ย นะนะ
ดึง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  อืมลำไยเนี่ย
กิน
เกี่ยวมังกรเนี่ย กูเย่
มามาถือมา
มังคุด
มา โอ้ยปวดหัวปวดหัว
เนี่ย เนี่ย
โอ้ยเบาหวานขึ้นแท้ หือ
หมุนสามตาเลยกินได้แค่มังกร
หืมมันช่างเย้ายวนมึงดูฮะ
อืม เอาไหม
มันจะมาโกง
แน่
เนี่ย อุ้ยมึงมึงมึง ว้าว ว้าว อืม
นี่
เนี่ย
น่ะอย่า อย่า อืม อืม อืม
จบเจ้าเหรียญตานี่ พออิ่มแล้ว มาเนี่ย เมียแล้วพี่น้องอิ่มแล้วกินเหมือนไรเลย สรุปแล้ว สาแหล่แล้วโดนตำรวจ ดีดหูสองเทีย ยี่วันกับสองเทีย แต่ยี่วันไม่ได้กินแก้วมังกรสาวแหล่กินแก้วมังกร สรุปแล้วเสมอกัน ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณมากมายวันนี้ยี่วันพาเพลินกับสาวแหล่บ้านนาขอตัวไปก่อนจ้าบ๊ายบาย